เพราะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยไปจนถึงแต่ละปีเนี่ยจะมีค่าเบี้ยที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูรถยนต์รุ่นตัวอย่างที่คุณผู้ชมของเราได้ทำการลงทะเบียนเข้ามากันดีกว่านะคะ รุ่นแรกเลยก็คือ Honda City ค่ะพี่
อืม เดี๋ยวเรามาดูตัวกราฟิกภาพกันนะคะที่เราเตรียมเข้ามาเรื่องของตัว
อ่า
rate ราคาเบี้ยประกันภัยซ่อมห้างแล้วก็ซ่อมอู่นะคะตัวตารางมีทั้งซ่อมห้างแล้วก็ซ่อมอู่
ค่ะ อ่า
นะคะตัว rate ราคามันจะลดลงมาเรื่อยๆซ่อมห้างเทียบกับซ่อมอู่ราคาเป็นไง
อืม ต่างกันเยอะมาก
ใช่ซ่อมห้าง
ตอนแรกพี่เอ้ยเคยบอกว่าประมาณ สามพัน แต่ว่าเอาจริงๆ พอมามองกันแบบว่าแบบเจาะๆเลยนะ เยอะกว่า สามพัน อีกนะคุณผู้ชมแปลว่าคุ้มกว่าเดิมถ้าซ่อมอู่
ใช่ถูกต้อง ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นราคาเบื้องต้น
อ่าราคาเบื้องต้นที่แบบว่ายัง without discount ของ SILKSPAN without ส่วนลดนะคะ
ใช่
ยังนอกเหนือส่วนลดยังไม่มีส่วนลด
ใช่ยังไม่ได้ไปหักส่วนลดที่เดี๋ยวทางซิลสแปนเรามอบให้
ใช่ยังไม่หักส่วนลดอะไรเลย ใช
อีกเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันแต่ว่าที่สำคัญตัว
่ อืม ได้ค่ะ
rate ราคาเบื้องต้นก่อนต่อให้ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทาง SILKSPAN เรามีโปรโมชั่น
อ่า
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงินสด สิบ เดือน สิบ เดือนเหมือนกัน
เยอะมาก
ใช่มีบัตรผ่อนบัตรเงินมีไม่ไม่มีบัตรเงินสดได้
ได้ แต่ว่าใครมีบัตรก็แบบว่ามันก็เด้งไปอีกหลายต่อ เช่นแบบว่าถ้ามีบัตรก็แบบว่าได้ทั้งแบบ
ใช่
cashback ได้ทั้งแต้ม point ที่แบบสะสมบัตรเครดิต อย่างเช่นรูดปื๊ดมาแบบหมื่นสองหมื่นเนี่ยมันก็ได้ละ
ใช่